สวัสดีครับวันนี้อมูเลตปิ่งจะนําเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญพระปากหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออาปาก้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพุทธศักราช2508เหรียญเก่าแก่และหายากที่สุดในวงการพระเครื่องไทยสุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นชุดเหรียญพระเกจิยุคเก่าหายากเหรียญเก่าแก่และหายากที่สุดในวงการพระเครื่องไทยสุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นเหรียญพระเกจิยุคเก่า หากท่านได้สนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ w w w a a m u l e t p i n g c o m หรือสแกน QR code ได้ที่นี่ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปเหรียญพาปากหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออปาก้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพุทธศักราช2508 นักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติเหรียญมีร่องรอยการเก็บล็อกสดตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะที่มีอายุมากแท้ดูง่ายจำนวนผิดน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญน,นี้เป็นการครอบครองของอมูลเลตปิ่ง หากท่านได้สนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ www.amuletping.com หรือสแกน QR code ได้ที่นี่ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป